สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ะมื้อนี้แอดก็กำลังเดินทางไปวัดนิทัศนาลัยนะคะ หรือว่าวัดปู่510ค่ะ แอดก็ร่วมเดินทางไปกับนายเฮฮาพามวลและนารัตมณีชาแนลนะคะ ซึ่งแอดและนาก็จะนำเงินจากผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนบูรณะวัดนิทัศนาลัย หรือว่าวัดปู่510นะคะ ซึ่งแอดจะอ่านรายชื่อผู้มีจิตศรัทธานะคะ
ก็จะมีคุณเย็นฤทัย300 บาทนะคะ คุณสายฝนพรมลิน 1,000 บาท คุณกชกร มิ่งแก้ว 500 บาท คุณเย็นฤทัย วีรพันธ์ 300 บาท คุณขวัญชัย พระอารักษ์ 200 บาท คุณสุภกิจสาลี 500 บาท คุณลินดาวงกะโซ่ 300 บาท คุณปณพลจีนเจือ 200 บาท คุณบานเย็น 200 บาท คุณวรพลพวงเพชร 500 บาท คุณสุพรรษาคุณอุดม 500 บาท คุณมรกตนอบไทย 300 บาท คุณแต๋วนายมาศ 100 บาท คุณสง่าทองศรี 100 บาท คุณซันนี่ สกาย 715.74 สตังค์ คุณการดา เตชาทิศ 500 บาท คุณพันประพรขยันกลาง 200 บาท คุณณภัทรการวงสมบูรณ์ 400 บาท คุณนิกาธรรมเนา 500 บาท คุณกิรนันท์ 119 บาท คุณกฤตยาเลิศธนิบุตร 500 บาท คุณกฤษดาศรีสุวะ 300 บาท คุณไมยพรฮันเบอร์มา 1,000 บาท คุณมลทกาญพารวย 200 บาท คุณหนูจันแก้วคูนอก 200 บาท น้าเฮฮาพาม่วนน้ารัตมณีชาแนล 165.26 สตางค์นะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 10,400 บาทถ้วนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้แอดก็ได้มาถึงวัดนิทัศนาลัยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศในวัดนำกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่นก็กำลังน่าจะทาสีอยู่ศาลาการประเรียนใหม่นะคะ เพราะว่าที่ปู่เพิ่นว่าศาลาการประเรียนมันก็สีซีดแล้วนะคะ มันก็เบิ่งโทรมไปนะคะ เพิ่นก็เลยทาสีใหม่นะคะ
นี่นะคะเพิ่นก็กำลังทาสีนะคะ
มาซอย
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ชาวบ้านมาซอยกันนะคะ ทาทั้งข้างในข้างนอกแม่นบ่จ้า
ขอไปเก็บภาพบรรยากาศจักหน่อยก่อนเนาะ
มื้อนี้ทาข้างในก่อนนะคะ
งบประมาณได้มาจังไดเนาะครับเนาะ ครับ ได้สีจักถังครับ จักกล้อง ว่า
7-8 ถังนี่แหละ
7-8 ถังมัน
คำนวณข่าว
ยังว่าผมก็ได้ยินข่าวว่ามีเจ้าภาพมาทาสีมาร่วมสมทบ
มีแต่สร้างให้บ้านเลยนะ มีแต่ไทบ้านล่ะช่วยกันนี่เนี่ย
ซอยกันเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้จ้างนะคะชาวบ้านซอยมาซอยกันค่ะ
มาบ่ทันมาบ่ทัน
แม่ครัวก็เคี่ยวกินกับเขาเด้
<laughs> มื้อนี้มื้อแรกแม่นบ่จ้าเริ่มมื้อแรกแม่นบ่
เออเอาทำบุญช่วยกันไปครับ
มื้อนี้เริ่มมื้อแรกนะคะ แต่ว่าทาข้างในก่อน
นี่เฮาทาสีงามๆแล้วเฮาก็สิได้ผู้งามตัวเนาะ
โอ้ยยา
สิได้งามๆหล่อ
ว่ากันไปอีกเนาะ
ครับ
ๆค่ะเพิ่นก็มีสายบุญเพิ่น
เออ
ซอยอยู่ดอกลังไหลมาอยู่เรื่อยๆอยู่ FC เพิ่นก็มี
อืม
ใจศรัทธาร่วมซอยกันอยู่
ไอ้นี่แต่ว่าบ่ได้จ้างสร้างซื่อ
จ้าเฮาก็เอาบุญ
ๆไทบ้าน
เพิ่นเป็นทางปัจจัยเฮาก็เป็นแรงเนาะ
เฮาออกแห้งสินะ
ค่ะเฮาเป็นแรง
ไทบ้านก็ดีแต่ว่าเพิ่นว่าเออเพิ่นเอาเงินมาให้เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดเอาจังซี่นะช่วยกันเฮ็ด
จ้า
ค่ะ แอดก็จะนำเงินไปถวายปู่510นะคะ ไปกุฏิปู่นำกันค่ะท่านผู้ชม
สาธุสาธุสาธุเจริญเจริญเจริญรับพรกันเนาะให้รับพรนำไปก่อน
มื้อนี้ก็นำเงินมา
ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง พุทธังเปิดโลกธัมมังเปิดโลกสังฆังเปิดโลก เปิดด้วย16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลค่อยเงินทองไหลมาเทมา ดังสายน้ำพระแม่คงคาเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะพุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลายวินาศสันติพุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคภัยทั้งหลาย วินาศสันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุ สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุสาธุ
ลำรวยลำรวยลำรวยทุกคนทุกคน หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
เอาลวงพี่น้ำปูเด้อ
เอาเข้ามาสามโตรวดงวดนี่
สาธุสาธุจะมันดีเด้อบาดนี้
ลำรวย
หายโคหายโศก
20,000 40,000มาเป็น10,000เบเบ
ได้เงินเท่าใดได้เงินเท่าใด
ซอยไปกับ
บาท
คณะกรรมการเพิ่นก็รับไว้
นับลงท่านเทียละใบนะ
บ่ได้เข้าโคกเข้าห่อใส่ดอกมาเฮ็ดก็มาเฮ็ดมาสร้างนำกันนี่ล่ะครับ
10,400 บาทเนาะ
ครับ100 บาท
สาธุสาธุแห้งๆเอาก็ได้
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แอดก็บ่มีตัวเลขมาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะ แอดก็มีแต่ยอดเงินที่ผู้มีจิตศรัทธาสมทบ ทุนบูรณะวัดนิทัศนาลัยนะคะ ยอดเงินที่แอดได้นำมาถวายปู่510ในมื้อนี้ เป็น เงิน 10,400 บาทนะคะ แอด ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านที่มีจิตศรัทธาบูรณะ วัดนิทัศนาลัยด้วยนะคะ ค่ะ แอดก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ